ในเช้ามืดที่เงียบสงัดเสียงเครื่องยนต์ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยคำรามกึกก้องเหนือฐานทัพโคราช สัญญาณการเริ่มต้นปฏิบัติการ ยุทธบดินทร์ถูกปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการหลังได้รับคำสั่งด่วน จากกองบัญชาการสูงสุด ภารกิจครั้งนี้ถูกกำหนด ให้เป็นการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ ต่อการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่ชายแดนกัมพูชาการเคลื่อนไหวทุกจังหวัดถูกร่างเป็นแผนไว้อย่างละเอียด เพื่อให้การปฏิบัติการทางอากาศครั้งนี้บรรลุผลสูงสุด โดยไม่มีข้อผิดพลาดทันทีที่ได้รับสัญญาณฝูงบิน เอฟ สิบหก จำนวนหลายลำก็ทะยานขึ้นฟ้าเส้นทางการบินทะ ปูกำหนดไว้อย่างแม่นยำเพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ฝ่ายตรงข้ามนักบินที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างเข้มงวด ได้รับภารกิจสำคัญในการทำลายจุดยุทธศาสตร์ฝั่งกัมพูชาการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และแม่นยำเป็นหัวใจหลักของภารกิจนี้ทุกวินาทีมีค่าการโจมตีที่แม่นยำจะเป็นตัวชี้วัดชัยชนะในครั้งนี้จุดโจมตีแรกคือคลังเสบียงและฐานสื่อสารของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งเป็นศูนย์กลางสำคัญในการควบคุมกำลังพลหากจุดนี้ถูกทำลายฝ่ายกัมพูชาจะสูญเสียความสามารถในการติดต่อสื่อสาร และวางแผนรบอย่างรุนแรงการคำนวณพิกัดเป้าหมายเป็นไปด้วยความระมัดระวังสูงสุดเผื่อ นาอาให้การปล่อยระเบิดเป็นไปอย่างแม่นยำที่สุด นักบินทุกนายรู้ดีว่าความผิดพลาดเพียงนิดเดียวอาจเปลี่ยนผลของสงครามเมื่อฝูงบินเข้าสู่พิกัดเป้าหมายเสียงคำสั่งปล่อยอาวุธก็ดังขึ้น พร้อมกันระเบิดพิสัยแม่นรุ่นใหม่ ถูกปล่อยออกจากใต้ปีกของเครื่องบินเส้นแสงพุ่งเข้าสู่เป้าหมาย ภายในไม่กี่วินาทีเกิดแรงระเบิดรุนแรงจนได้ยินไปไกลเป็นกิโลเมตรควันไฟลอยขึ้น สู่ท้องฟ้าความเสียหายเบื้องต้นบ่งชี้ว่า ฐานสื่อสารหลักของกัมพูชาถูกทำลายลงในเวลาเพียงไม่กี่นาที ภายหลังการโจมตีระยะแรกกองทัพไทยได้เปรียบอย่างชัดเจน ด้านการควบคุมภาค เนื้อที่ทางอากาศระบบเรดาร์และจุดตรวจการของกัมพูชาไม่สามารถตอบโต้ได้ทันทำให้ฝูงบินไทยสามารถบินวนและโจมตีซ้ำได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ถูกขัดขวางการควบคุมอากาศเป็นกุญแจสำคัญของสงครามยุคใหม่ และไทยใช้จุดแข็งนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในขณะที่ฝูงบินยังคงโจมตีอย่างต่อเนื่องโดยรบพิเศษภาคพื้นดินได้รับคำสั่ง ให้เตรียมความพร้อมสำหรับการเคลื่อนพลพวกเขาได้รับข้อมูลพิกัดเป้าหมายที่ถูกถล่ม เพื่อใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ ในการเข้ายึดครองพื้นที่ภาคพื้นดินภายหลังกำลังพลทั้งหมดผ่านการฝึกฝนเฉพาะด้านในการปฏิบัติการรวมกับ องทัพอากาศทำให้การประสานงานเป็นไปอย่างไร้รอยต่อฝ่ายกัมพูชาเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อตอบโต้ทันทีปืนใหญ่และจรวดภาคพื้นดิน ถูกยิงสวนกลับไปยังแนวชายแดนไทยแต่การยิงตอบโต้ขาดความแม่นยำและไม่ได้สร้างความเสียหายร้ายแรงนักวิเคราะห์ทางทหารเชื่อว่าการถูกโจมตีอย่างกระทันหัน ทำให้ระบบป้องกันของกัมพูชาถูกตัดขาดและสับสนอย่างหนักตลอดแนวชายแดนเสียงเครื่องยนต์ เอฟ สิบหก ดังกึกก้องอย่างต่อเนื่องบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดควันดำพวยพุ่งพุ่งจากหลายจุดในฝั่งกัมพูชาผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเริ่มอพยพออกจากแนวปะทะการปฏิ บัติการในครั้งนี้ถูกออกแบบให้จบลงโดยเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสียของพลเรือน ยุทธบดินทร์เป็นแผนปฏิบัติการพิเศษที่ใช้กำลังผสมระหว่างอากาศและภาคพื้นดินเป้าหมายหลักคือการตัดขาดศูนย์บัญชาการและเส้นทางลำเลียงของกัมพูชาเพื่อบังคับให้หยุดการรุกรานชายแดนไทย การวางแผนอย่างรอบคอบและใช้เทคโนโลยีขั้นสูงทำให้กองทัพไทยมีความได้เปรียบเหนือคู่ต่อสู้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดออกแถลงการสั้นๆว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้ใครละเมิดอธิปไตยคำพูดนี้สร้างแรงกระเพื่อมอย่างมากในสังคมทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกสายตาจับ จ้องมาที่ความเคลื่อนไหวของไทยอย่างใกล้ชิดปฏิบัติการครั้งนี้ถือเป็นการแสดงศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ของไทยอย่างชัดเจนฝ่ายข่าวกรองรายงานว่าโครงสร้างการสื่อสารหลักของกัมพูชาล่มลงเป็นบริเวณกว้างทำให้กองกำลังฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถรับคำสั่งจากศูนย์บัญชาการหลักได้ความสับสนนี้เปิดโอกาสให้ฝ่ายไทยสามารถเคลื่อนกำลังภาคพื้นดินเข้าควบคุมพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อเวลาเหมาะสมหน่วยรบพิเศษได้เคลื่อนเข้าสู่เป้าหมายอย่างเงียบเชียบกำลังพลทุกนายปฏิบัติตามแผนที่ซักซ้อมมาอย่างละเอียดการรุกคืบเป็นไปอย่างรวดเร็วดยอไม่พบการต่อต้านที่มีประสิทธิภาพจากฝ่ายตรงข้ามเป้าหมายแรกถูกยึดอย่างสมบูรณ์ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ถูกยึดกลายเป็นฐานปฏิบัติการชั่วคราวของฝ่ายไทยการส่งเสบียงอาวุธและยุทโธปกรณ์ถูกเร่งรัดเข้ามาเสริมทันทีเพื่อสร้างความมั่นคงหน่วยวิศวกรรมทหารเข้าตรวจสอบ และประเมินความเสียหายขณะที่กองกำลังรบพิเศษกระจายกำลังรักษาความปลอดภัยโดยรอบสถานการณ์ตึงเครียดนี้ไม่ได้ถูกจับตาแค่ ในภูมิภาคแต่ยังรวมถึงชาติมหาอำนาจทั่วโลกหลายประเทศออกแถลงการเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายลดความรุนแรงแต่ฝ่ายไทยยืนยัน อันว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการป้องกันประเทศเท่านั้นไม่ใช่การรุกรานทหารไทยที่ประจำการในพื้นที่ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่า เราทำเพื่อปกป้องแผ่นดิน น้ำเสียงหนักแน่นของพวกเขาสะท้อนถึงความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในภารกิจกำลังใจในแนวหน้าถูกยกสูงอย่างต่อเนื่องจากชัยชนะระยะแรกที่ชัดเจนกองทัพไทยขยายแนวรบออกไปอีกหลายจุด เพื่อสกัดกั้นไม่ให้กัมพูชารวบรวมกำลังกลับมาได้การเคลื่อนพลเป็นไปอย่างเป็นระบบ และมีการสนับสนุนทางอากาศต่อเนื่องเพื่อควบคุมสถานการณ์ทุกด้านแผนยุทธบดินทร์เริ่มเข้าสู่ช่วงกลางของปฏิบัติ การหน่วยกู้ภัยและองค์กรภาครัฐในพื้นที่ชายแดนไทยเร่งอพยพประชาชนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวการดูแลความปลอดภัยของประชาชนเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญควบคู่กับการรบทหารและพลเรือนทำงานร่วมกันภายใต้แรงกดดันสูงสุดสัญญาณวิทยุจากแนวหน้ารายงานว่ากองทัพไทยสามารถควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์หลักได้เกือบทั้งหมดแล้วขวัญกำลังใจของทหารสูงขึ้นอย่างมากผู้บัญชาการกองพลภาคสนามประกาศว่าชัยชนะอยู่ไม่ไกลสร้างความฮึกเหิมไปทั่วทั้งกองทัพแม้ไทยจะได้เปรียบอย่างมากแต่สถานการณ์ยังคงตึงเครียดรัฐบาลหลายประเทศเริ่มเรียกร้องให้มีการเอ จรจาหยุดยิงขณะที่ฝ่ายไทยยังคงยืนกรานว่าจะไม่ถอนกำลังจนกว่าความปลอดภัยตามแนวชายแดนจะถูกยืนยันอย่างชัดเจนเมื่อเสียงปืนเริ่มเบาบางลงปฏิบัติการระยะต้นของยุทธบดินทร์ก็ใกล้สิ้นสุดลงกองทัพไทยสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับข้าศึกและยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญได้สำเร็จเหตุการณ์นี้กำลังเป็นที่จับตามองของโลกทั้งใบและจะถูกบันทึกเป็นหนึ่งในปฏิบัติการที่สำคัญที่สุดของกองทัพไทยในยุคปัจจุบัน